พาคุณผู้ชมไปที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือว่าสนชนะคะเพิ่นมีแผนที่จะผันน้ำชีเซบายเซบกและกาตุงลุ่งนะคะลงสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการเกิดอุทกภัยและกับภัยแล้งอย่างยั่งยืน รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
หลังจากเกิดน้ำท่วมใหญ่เมื่อปลายปี 2565 ทำให้จังหวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำชีในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับผลกระทบ ทั้งพื้นที่เกษตรกรรมและพื้นที่เศรษฐกิจเสียหายคิดเป็นมูลค่าสูง โดยเฉพาะจังหวัดยโสธร มีพื้นที่ทางการเกษตรกรรมเสียหายจำนวน 117,000 ไร่ ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก นายพงศพัฒน์คำศรีหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทาน โครงการชลประทานยโสธรเผยว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้เล็งเห็นความสำคัญในการที่จะแก้ไขปัญหาการเกิดอุทกภัยและภัยแล้ง จึงได้จัดทำแผนบรรเทาอุทกภัยในเชิงพื้นที่ในลุ่มน้ำชีล่าง เซบาย เซบก และลุ่มน้ำมูลตอนล่างอย่างเป็นระบบ และแผนหลักการแก้ไขปัญหาทรัพยากรน้ำเฉพาะพื้นที่ตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 20 ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 ถึง 2580 เพื่อลดความเสียหายจากอุทกภัยและภัยแล้ง สร้างความมั่นคงด้านน้ำอุปโภคบริโภค การพัฒนาคุณภาพน้ำให้ได้มาตรฐาน รวมถึงการบริหารจัดการพื้นที่ต้นน้ำ ดิน ป่าไม้ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีแนวผันน้ำ ชี เซบาย เซบก ตุงลุง แม่น้ำโขง ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ช่วง ได้แก่ ช่วงที่ 1 แม่น้ำชี ลำเซบาย ระยะทาง 40 กิโลเมตร มีจุดรับน้ำผันจากแม่น้ำชีบริเวณด้านเหนือเขื่อนยโสธร ในเขตบ้านห้วยคำ ตำบลสำราญ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร มีความสามารถรองรับปริมาณน้ำผันได้จำนวน 500 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ช่วงที่ 2 ลำเซบาย ลำเซบก ห้วยคุลุ ระยะทาง 72 กิโลเมตร ซึ่งเป็นแนวผันน้ำต่อเนื่องจากช่วงที่ 1 จุดตัดลำเซบายในเขตบ้านโคก ท่าโพ ตำบลคำพระ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ จากนั้นแนวจะขนานไปกับลำเซบก บริเวณจุดตัดห้วยคุลุ ในเขตบ้านเซเป็ด ตำบลเซเป็ด อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี สามารถรองรับปริมาณน้ำผันเพิ่มขึ้น เป็น 760 ถึง 911 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และช่วงที่ 3 ห้วยคุลุ ห้วยตุงลุง แม่น้ำมูล ระยะทาง 68 กิโลเมตร เป็นแนวคลองต่อเนื่องจากช่วงที่ 2 จุดตัดห้วยคุลุ จุดระบายน้ำผันบริเวณด้านท้ายเขื่อนปากมูล ในเขตบ้านหัวเหวพัฒนา ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี สามารถรองรับน้ำผันเพิ่มเป็น 960 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที รวมระยะทางทั้ง 3 ช่วงจำนวน 180 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ 3 จังหวัด ได้แก่จังหวัดยโสธร อำนาจเจริญ และจังหวัดอุบลราชธานี
โครงการผันน้ำนี่จะเป็นการตัดน้ำนะครับ ปริมาณน้ำที่ตัดณจุดช่วงแรกก็คือ 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ช่วงที่ 2 ก็จะเพิ่มขึ้นตาม ปริมาณน้ำที่รับลงสู่แนวผันน้ำเพิ่มเติมคือลำเซบาย ก็จะอยู่ที่ 760 ถึง 900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเพราะจะรับน้ำจากไซโฟไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงท้ายเขื่อนปากมูลนี่นะครับ ที่ระยะ 180 กิโลเมตรเนี่ยจะสามารถรองรับน้ำได้ 900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นในจุดเริ่มแรกนี้ตัดน้ำ 500 ลูกบาศก์เมตรเต็มศักยภาพนะครับ
หากโครงการนี้แล้วเสร็จ จะสามารถผันน้ำส่วนเกินของแม่น้ำชีที่จะระบายผ่านเขื่อนยโสธร พนมไพร ออกก่อนที่จะเข้าไปท่วมตัวเมืองด้านล่าง และไม่ให้เข้าท่วมพื้นที่เกษตรกรรมตลอดแนว ซึ่งประชาชนในพื้นที่ 3 จังหวัด จะได้รับประโยชน์ครอบคลุมพื้นที่ทั้งโครงการจำนวน 2.2 ล้านไร่ สามารถแก้ปัญหาการเกิดอุทกภัยและภัยแล้งได้อย่างยั่งยืนต่อไป วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ อรุณเชิญทอง ทีมข่าว NBT TV อีสาน รายงาน